สุภลักษณ์ชื่นชูศิลป์นะคะ ก็มีเคสประทับใจอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ คือบีมี เพื่อนที่อยู่ในเขตทางลำลำลูกกาปทุมธานีเนี่ยนะคะ สามีเธอเนี่ยไตไตเสียเหรอหรือไตวายอะไรสักอย่างคือเขาใช่ไหมต้องต้องฟอกไตอ่ะคืออันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของบีนะคือปกติเนี่ยการฟอกไตต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมเขาฟอกกันอาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้งใช่ไหมคะแล้วก็ก็จะมีท่ออะไร
อืม
ติดตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเคสเนี้ยบีเพิ่งรู้จักเลยนะว่าเขาล้างท้องเอง เขาล้างท้องเองเขาต้องมีของเหลวที่บ้านแล้วเขาต้องทำทุกสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงอะไรเนี่ยแหละ
อืม อืม
เอ่อเขาจะมีห้องนึงเนี่ยข้างบนบ้านนะนะคะเป็นห้องปลอดเชื้ออะไรของเขาที่ต้องทำความสะอาดล้างมือแล้วก็จัดการเรื่องไม่ให้ติดเชื้อที่แผลเพราะเขาจะเจาะหน้าท้องไว้ใช่ไหมคะแล้วก็จะใส่ของเหลวเข้าไปเขาบอกว่าใส่ของเหลวเข้าไปสองลิตรแล้วก็จะถ่ายของเสียออกสองลิตรอย่างนี้นะคะแล้วคราวนี้เนี่ยเอ่อเขาก็ถามว่ามีเจลตัวไหนที่จะช่วยเรื่องนี้ได้บ้างมีบอกว่าโหรักษาหายนี่คงไม่มีไตวายไปแล้วแต่ว่ามันน่าจะช่วยเรื่องให้สดชื่นมีแรงหรืออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออจะลองดูอยากจะลองดูนะคะเพราะว่าก็ลองมาหลายอย่างแล้วกินของยี่ห้อดังๆมาเยอะแล้วแต่ว่ายังไม่ประทับใจคือยังไม่เกิดผลอะไรที่แตกต่างจากเดิมเงี้ยทีนี้บีก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองเจลดูเขาก็บอกว่าพี่บีเออก็งบก็จำกัดนะขอลองแค่ยี่สิบซองก่อนได้ไหม
โอ้ อืม อื
ยี่สิบซอง
ม
นะบีก็โอเคบีก็แนะนำ umi นะคะคืออาเจล umi เนี่ยเออจะช่วย สร้างสเต็มเซลล์จะช่วยซ่อมที่เสื่อมถูกไหมคะสกัดมาจากสาหร่ายทะเลนะคะมีฟูคอยแดนอันนี้ไปดู
ครับ
search ที่ Google ได้นะคะก็อันนี้เนี่ยเรามั่นใจเพราะเราแนะนำอย่างเงี้ยบีบอกบีมั่นใจเพราะบีแนะนำตัวนี้เนี่ยมาห้าปีแล้วทานเองทุกวันด้วยนะคะเขาก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวเขาขอซื้อยี่สิบซองบีก็บอกว่าทานสิบทานสิบวันเนี่ยวันละสองซองถ้าเวลาไตเนี่ยให้ทานหกโมงเย็นนะ
ครับ
นะคะเขาบอกโหทานละสองซองเชียวเหรออะไรเงี้ยบีก็เขาบอกว่าขอวันแรกซองเดียวก่อนกลัวว่ามีผลกระทบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถึงค่อยไปเพิ่มวันสองวันหลังอย่างเงี้ยนะคะซึ่งบีก็เขียนถามอยู่เรื่อยเขาก็บอกเออเพิ่มแล้วยังไม่เป็นอะไรไม่เป็นไรบีก็ลืมไปพอผ่านไปเก้าวันสิบวันเนี่ยเขาเขียนไลน์มาตามแล้วพี่บีมาส่ง
อืม
จะหมดแล้ว
อืม
ดีมาก
อื
ฉี่ที่เคยขัดเนี่ยที่เคยแบบเวลาจะฉี่แล้วต้องเบ่งต้องอะไรเนี่ยบางทีปวดฉี่ฉี่ไม่ออกเนี่ยเขา
ม อืม
หายไปเลยตอนนี้ฉี่คล่องสบายอ่า
โอ้
แล้วเขาก็ สดชื่น คือวันแรกที่บีไปแนะนำนี่นะสามีเขาไม่พูดอะไรเลยนะคือเขาลองมาเยอะแล้วคงมีคนมาขายเขาเยอะอ่ะเขาก็ไม่พูดอะไรกับบีคล้ายๆก็คงไม่เชื่อ แต่เมื่อวานที่บีเอาไปให้นะโอ้ยคุยจ้อเลยบอกพี่กินแล้วเนี่ยตื่นมานะผมมีแรงทุกทีนะผมตื่นมานะผมเหนื่อยจะเดินลงบันไดยังเหนื่อยเลยนี่ตื่นมามีแรงผมเดินลงมาเสร็จแล้วผมยังมาแกว่งแขนออกกำลังกายได้ด้วยไม่เหนื่อยอ่าเขารู้สึกสดชื่นมากหน้าตาผ่องใสอะไรเงี้ยแล้วฉี่ไม่ขัดเขา happy มากขอบคุณว่าบีได้แนะนำนี้เขาก็เลยซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งกล่อง อ่าเขาบอกว่าความจริงเขาจะต้องไปเที่ยวปีใหม่กันนะเก็บเงินส่วนนี้นะเขาบอกว่าเขาไม่ไปแล้วแรลลี่ไปเที่ยวอะไรไม่ไปแล้วซื้อเจลนี้ดีกว่ากินแล้วสุขภาพดีกว่า